สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปดินได้อะไรมาครับเนี่ยวันนี้
ของเล่น
ของเล่นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่ารูบิก
ใช่
รู้ไหมไม่เล่นยังไง
ดู
รู้เล่นไง
ใช้สีให้ตรงกัน
ให้สีมันตรงกัน
อือฮึ
แล้วรู้ไหมว่า เอ๊ะอันเนี้ยรูบิกอันเนี้ยได้มาในราคาเท่าไหร่
30 บาท
30 บาทไปซื้อที่ไหนมาครับ ซื้อที่ไหนมาครับ
ที่บึงสีไฟ
บึงสีไฟที่ไหนเล่า
มันมีสายอันละ30
บึงสีไฟหรือที่ไหนเดี๋ยวนี้เนี่ยซื้อที่ไหน
เดี๋ยวที่ บึงสีนวล
บึงสีนวลอะไรเล่นมุกเก่งนะเนี่ยเราเป็นตลกหรือเป็นนักเรียนเนี่ย
มันนักเรียน
มาซื้อที่หน้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่
ของเล่นหลักสิบของน้องไอดินอันนี้คือขนมอะไร
หนม
เยลลี่เหรอ อันนี้คืออะไรเขาบอกว่าเป็นเยลลี่เหมือนกัน
เยลลี่
นี่ก็เป็นเยลลี่ท่า